เวลาเราซื้อมังคุดมารับประทานแล้วจะเหลือเปลือกซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะมังคุดเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีเปลือกหนามีสารแทนนิน แล้วก็สารต่างๆที่มีอยู่ในเปลือกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะสามารถที่จะนำเอาสารพวกนี้มาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการทำการเกษตรได้ถือว่าเป็นการนำเอาสิ่งของที่เหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดสำหรับวิธีการทำนะครับเตรียมเปลือกมังคุดมาแล้วเนี่ยใช้มือแกะให้เป็นชิ้นเล็กลงหน่อยเติมกากน้ำตาลลงไปสองร้อยซีซีต่อเปลือกมังคุดกิโลครึ่งเติมตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์สองร้อยซีซีมีเยอะเราก็สามารถเติมแทนน้ำเปล่าได้เลยเติมน้ำเปล่าแค่พอท่วมใช้ไม้คนให้กากน้ำตาลเนี่ยละลายน้ำนะครับปิดฝาถือว่าเสร็จกระบวนการในการทำจะเก็บไว้ในที่ร่มอากาศสามารถที่จะถ่ายเทได้ดีใช้เวลาหมักอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็สามารถที่จะเริ่มนำไปใช้งานได้ตัวอย่างของน้ำหมักเปลือกมังคุดตัวนี้เราใช้ในอัตราส่วนหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตรใช้ในการควบคุมโรคพืชโดยเฉพาะฉีดพ่นพวกพริกเพื่อแก้ปัญหาโรคกุ้งแห้งหรือเป็นพริกเน่าตัวนี้เราจะใช้ฉีดพ่นในช่วงเย็นฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มไปเลยพยายามฉีดพ่นให้โดนผลของพริกใช้ได้กับพืชผักทั่วไปไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวที่เรารับประทานผลรับประทานดอกรับประทานยอดไม้ประดับต่างๆก็สามารถใช้ได้ถือว่าเป็นการทำการเกษตรแบบพึ่งพาตนเองมีความปลอดภัยสูงทั้งผู้ปลูกผู้ผลิตผู้บริโภคเองการทำน้ำหมักจากเปลือกมังคุดวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำน้ำหมักจากเปลือกมังคุดเวลาเราซื้อมังคุดมารับประทานแล้วจะเหลือเปลือกซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะมังคุดเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีเปลือกหนามีสารแทนนินแล้วก็สารต่างๆที่มีอยู่ในเปลือกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเราสามารถที่จะนำเอาสารพวกนี้มาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการทำการเกษตรได้ถือว่าเป็นการนำเอาสิ่งของที่เหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับเปลือกมังคุดหนึ่งกิโลครึ่งหัวเชื้อจุลินทรีย์สองร้อยซีซีถ้าเกิดไม่มีนะครับก็ใช้เป็นจุลินทรีย์อย่างอื่นที่สามารถช่วยในเรื่องของการย่อยสลายวัตถุอินทรีย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกจุลินทรีย์เจ้าปลวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือจุลินทรีย์เปลือกสับปะรดจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวก็สามารถใช้ได้หมดกากน้ำตาลสองร้อยซีซีน้ำเปล่าเติมแค่พอท่วมภาชนะในการหมักพร้อมฝาปิดนะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับหลังจากที่เราเตรียมเปลือกมังคุดมาแล้วเนี่ยใช้มือแกะให้เป็นชิ้นเล็กลงหน่อยเพื่อที่จะให้สารที่มีอยู่ในเปลือกมังคุดเนี่ยละลายตัวได้ดีใช้เวลาหมักที่ไม่นานเกินไปแกะเปลือกมังคุดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเติมกากน้ำตาลลงไปสองร้อยซีซีต่อเปลือกมังคุดกิโลครึ่งเติมตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์สองร้อยซีซีถ้าเกิดเราทำเองมีเยอะเราก็สามารถเติมลงไปเยอะๆได้เลยแทนน้ำเปล่าได้เลยต่อจากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าแค่พอท่วม จากนั้นเราก็จะใช้ไม้คนเพื่อที่จะให้กากน้ำตาลเนี่ยละลายน้ำนะครับหลังจากที่เราคนทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยต่อจากนั้นเราก็จะปิดฝาถือว่าเสร็จกระบวนการในการทำกระบวนการของการหมักก็จะเกิดขึ้นตัวนี้เราจะเก็บไว้ในที่ร่มอากาศสามารถที่จะถ่ายเทได้ดีไม่ร้อนจนเกินไปใช้เวลาหมักอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็สามารถที่จะเริ่มนำไปใช้งานได้โดยกระบวนการการหมักเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมาเปิดฝาไม่จำเป็นต้องมาคนก็ได้นะครับ ตัวอย่างของน้ำหมักเปลือกมังคุดสีของน้ำเนี่ยจะเป็นสีแดง ตัวนี้เราใช้ในอัตราส่วน หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตร ใช้ในการควบคุมโรคพืชโดยเฉพาะสำหรับคนที่ปลูกพริกปิดฝาเขย่าสามารถที่จะนำไปพ่นได้เลย สำหรับวันนี้เราก็จะเอาน้ำหมักเปลือกมังคุดนะครับมาใช้ในการฉีดพ่นพวกพริกเพื่อแก้ปัญหาโรคกุ้งแห้งหรือเป็นพริกเน่า ตัวนี้เราจะใช้ฉีดพ่นในช่วงเย็นฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มไปเลย พยายามฉีดพ่นให้โดนผลของพริก ซึ่งต้นนี้ก็เป็นพริกกะเหรี่ยงถ้าเกิดพริกเน่าเนี่ยเขาจะร่วง แล้วก็ใช้น้ำหมักเปลือกมังคุดฉีดพ่นได้สำหรับวิธีการนำไปใช้งานใช้ในการฉีดพ่นพืชผักหรือฉีดพ่นผลไม้ก่อนที่เราจะห่อในลักษณะที่สองก็คือการผสมน้ำเพื่อที่จะใช้ในการลดพืชผักสวนครัวควบคุมเชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่มีอยู่ในดิน ซึ่งอัตราส่วนในการใช้งานเราก็จะใช้ในอัตราส่วน หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตรฉีดพ่นได้ทุกสัปดาห์หรือลดได้ทุกสัปดาห์ถ้าเกิดมีน้ำหมักอย่างอื่นที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกันสามารถที่จะสลับกันใช้ได้ใช้ได้กับพืชผักทั่วไปไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวที่เรารับประทานผลรับประทานดอกรับประทานยอดไม้ประดับต่างๆก็สามารถใช้ได้แล้วก็ในลักษณะการห่อผลไม้ผสมในอัตราส่วน หนึ่งลิตรต่อน้ำหนึ่งลิตรฉีดพ่นให้ทั่วแล้วค่อยห่อน้ำหมักสูตรนี้เราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้เป็นระยะเวลาหกเดือนส่วนกากที่เหลือยังเป็นเปลือกมังคุดเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นสารบำรุงดินได้ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่การทำน้ำหมักเปลือกมังคุดเพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการทำการเกษตรถือว่าเป็นการนำเอาสิ่งที่มีอยู่ใกล้ตัวเป็นสิ่งของที่เหลือใช้นำมาทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุดถือว่าเป็นการทำการเกษตรแบบพึ่งพาตนเองมีความปลอดภัยสูงทั้งผู้ปลูกผู้ผลิตผู้บริโภคเองซึ่งในน้ำหมักเปลือกมังคุดนะครับก็จะมีสารที่ใช้ควบคุมพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคพืชได้ดีแล้วก็เรายังสามารถที่จะใช้เป็นสารไล่แมลงที่คอยมาเจาะกินใบของพืชผักสวนครัวเราได้ซึ่งมีวิธีการทำที่ง่ายใช้เวลาหมักไม่นานการทำน้ำหมักจากเปลือกมังคุดวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ